เอากินข้าวได้พี่น้องเด้อซอยจุซอยจำเด้อมัน
เศษพี่น้องพิเศษวันนี้พัดกรรมกร
มันจุดจับ
โอ้หอยดีที่หอยตัวเด่นตัวเด่นตัวเด่นอยู่บ่
อันนี้ครับอันนี้บ่แม่นห้อยตู้เด้อพี่น้องซีนพี่น้อง
อืม
เฮ็ด
อม
กินอะไรบ่ได้
นี่แจกจองเลยเรื่องอมนะอะไร
กินทุกแห่งปะนัง ปลาดิโผเลย
อืม อืม
ออกออก
นั่นพอเลย งุ้มยังพอ เออ
มาน้องมา บอกเงินไปเลย ตอนนี้เงินหลังกินเลย
นี่แน่อาจารย์เด้อ
เล่นจุอยู่ที่นี่โอ้ยกินเอาไม่เล่นเอามาหน่อยเนอะ
ไงเนาะเนาะ ของเรามีอยู่นะ มีอยู่กันก่อนเนาะ อยู่ตู้เย็น
เอาก้อยก้อยก้อยจุพี่น้องก้อยจุ
เนี่ยว่าอ้อยน้อยเออ
บางคนเป็นถาม
ข้าวไว้ฟัง ข้าว
แต่คนไปติดตามบอกว่า
เขา
พวกนี้มีอย่างน้อได้กินซอยจุว่าซั่น กิจกรรมบ่วะ
มือมันผักเด้อมัน
โอ้ย
มันกรรมกร มาเด้อ ประธานโตดประธานตะเด้อมากินน้ำกันเด้อมาเด้อ
ทอดมาได้จากมันนะ
อืม จำจุจำจุ นี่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 
ไอ้จุเนี่ยไอ้เฮ็ดตรงนี้ไอ้อาห้องนั้น
ฝากช่องซ่องก็ได้เลยช่องนั้นมันช่องอาจารย์กินด้าพระสวัสดิ์ ช่องสองมันช่องอ่า
อืม
อัศนีที่ฮารอเออสว่างชาแนลเนาะ
แซ่บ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 
ตอนปีใหม่นะเขาจะให้เป็นที่แรกแล้ว
ว่า
อืม
มา ถ่ายยูทูบ
ช่วงปีใหม่เขาจะชวนพวกแกเห็ดไปสิแหละ
อืม
หากยันพวกแกบ่มักนำ
ทางนั้นก็จะเห็ดมาแล้ว
คือแบบว่า อันน่ะลาบแล้วมันบ่